สวัสดีค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง kiwi and Gang วันนี้เราจะมาเล่นเกม Tom and Jerry Chase กันนะคะ ผลแป๊บหนึ่งขอ ขอไปรับแป๊บหนึ่ง
มีอะไรกันจนถึงเช้าสภาพเราถึงเป็นแบบนี้
นี่ นี่ไงความสนิท yes เพื่อนสนิทแล้ว ไอเพื่อนสนิทแล้วทุกคนรับของก่อน จากข้าวหอมวันมันติดต่อสี่เก้าเก้าหนึ่งด้วยไหม น่าจะใช่ จริงด้วยว่าแล้ว ทำไมข้าวหอมยังไม่ออนไลน์อีกอะคุณผู้ชม มา เราจะมาเล่นหนูกันนะคะ เพิ่มเพื่อนไม่มีเพื่อนเลย ไป จะพูดไป อืม รอก่อน อุ้ยบอท มาทุกคน <coughs> มาเล่น เราจะเล่นตัว หนูตัวนี้เจอรี่ นี่ หนูเจอรี่ skin skin ใหม่นะ skin ที่มันเพิ่งออกใหม่ที่เขาให้เป็นหนังสือทดลองแต่ มาขายตัวเหรียญทองตัวนี้ได้ไหม ใช่ไหม
เล่ามาเลย
เฮ้ยนั่นจะมีแบบเสี่ยวได้เราเล่นด้วยเล่นแต่ตอนนี้เจอรี่ มา ไปเลย ไป มาทุกคน รอก่อน แป๊บหนึ่งโอเคเราเด็ดสุดทุกคนเจอรี่ wedding plate มา เข้าห้องตอนนี้เราจะมาทักทายเพื่อนกันก่อนเพื่อนเขาจะเข้าห้องภูมิคุ้มกันแน่เลยเราต้องแย่งเพื่อนเข้า นี่คือกฎของเราเข้าไม่ได้ ต้องแย่งเพื่อนเข้าห้ามเข้าคนเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีเพื่อน ตื้อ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  ตื้อ อืม ตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อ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 อุ้ย แมวมันเฝ้า อี เอ็กซ์ พี ก้อนเนี้ยท่านผู้ชมโอ้ยได้เลย ไปเจ้าฉันได้เจ้าเหมียว เราได้ อี เอ็กซ์ พี มาก้อนนึงแล้วเพื่อนเลิฟ โอ้โหได้คนละก้อนคนนี้ได้ หนึ่งก้อน โหทุกคน โอ้มีแค่ มีพีแค่ก้อนเดียวท่านผู้ชม อืมลองว่าไปกินเพื่อก่อน
ล่ายังไม่เลิกก่ายเนี่ย เอาเชือกมามัดขาตัวเองไว้ก่อนนอนดีไหมคะ
เพลงมา
โอเค ถ้าเกิดคุณเอยสบายใจก็ไปเอาเชือกมาเลย
ได้เลยค่ะ
คนที่รับที่นอนรบกวนบ่มีมารยาทเลย ขายเคยยังจะได้จับขายเลย เอา
นี่ค่ะ
เอา มัดโลด
ไก่
คุณเอยก็ว่าไม่ได้ดิ้นอะไรขนาดนั้นก็ปกติ อ่ะ
โอเคค่ะ
สบายใจแล้วนะ ทีนี้ก็นอนบ่นได้ทุกวันไม่หัวว่าไงบ่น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 เนี่ยถ้าเกิดได้คุณเจเป็นผัวไหนน่าจะกลับไปนอนห้องตัวเองอย่างไวเลย
คุณล่าบอกว่าอาทิตย์เดียวก็ได้แล้วไงคะ
พูดจาบ่คืดอีกแล้ว พูดบ่คืดอีกแล้วตอนนี้มันบ่ใช่สถานการณ์ปกติมันเป็นโควิดมันแนบบ่ได้
คน
บอกมันแนบบ่ได้มันใกล้ชิดได้รอก่อน นอนค่ะ พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า
อืม
ค่ะ
ไม่
เฮ้ยขอซ้อมอ่ะ เสร็จละทุกคน
จ๋าแม่จ๋า ช่วยเอิงด้วยอ่ะ เอิงหายใจไม่ออก เอิงโดนผีอำ เราโดนผีอำยกสองขาเลยเหรอเนี่ย
ยืมปืนเล่นก่อนคุณ ว่าคนมันรวยช่วยไหมอ่ะ
ไม่นอนด้วยแล้ว
มา ทุกคนตอนนี้ ไปห้องอาหารกันเถอะ ไปห้องอาหารกันเถอะ อ๋อต้องเดินทางนี้อ๋องงดูท่าน ผู้ชมมา อุ้ย น้ำยาแล้วหดหอมดี ดีครับผมน้องๆน้องๆเธอพี่เจอของเรียนะ หรือมากก็ตีตี
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้ทุกคืนเลยค่ะ ปิดเนียนๆจับไม่ได้แน่
อืม
ครั้งแรกของเซรั่มเมโรออนสกัดจากกุหลาบและวิตามินซีเข้มข้น เคลียร์หนังไก่เรียบ ไร้จุดหนังไก่ กลายเป็นจุดดึงดูด ดาด้านี่ เนียน ไร้หนังไก่ ไม่หมองไม่ได้แล้ว ด้วยนีเวีย
แล้วหล่อนก็ทนมาได้ทุกคืนเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ นี่นี่อีเจ๊กูขอพูดตรงๆนะเว้ยว่าตำแหน่งควายประจำคอนโดนี้เนี่ยไม่น่าใช่กูแล้วล่ะกูขอมอบให้กับอีนางชนีน้อยก็แล้วกันเพราะถ้าเป็นควายอย่างกูอ่ะกูไล่อีลูน่าเนี่ยอีน่ารูเนี่ยออกไปตั้งแต่คืนแรกแล้วค่ะ
เพราะคุณเอิร์ธเป็นคนดี ไม่ใช่คนชั่วแบบมึง
แหมแหมแหมมึงแต่ในกรณีนี้นะเว้ยคนโง่กับคนดีอ่ะมันมีเส้นบางๆห่างกันนิดเดียวเลยนะมึงถ้าคุณเอิญไม่อยากเป็นคนโง่นะคะคุณเอิญก็ไล่อีนารู้นะให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยค่ะ
โหด อืม
เมืองเมืองเมืองแต่กูจะบอกให้นะเว้ยอีเจนี่ถ้าเกิดว่าอีนางชนีน้อยเนี่ยมันกล้าพูดกับอีน่ารูตรงๆอ่ะโอ้มันคงไม่ต้องทนมาเป็นอาทิตย์หรอกค่ะ
ใช่ค่ะ เอิงไม่กล้าบอกคุณลูน่าตรงๆไงคะ เดี๋ยวคุณลูน่าเขาจะหาว่าเอิงเป็นคนแรงน้ำใจ
เนี่ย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 เป็นคนดีแล้วมันอยู่ยากสอนกี่ทีแล้วอย่าเป็นอย่าเป็น
เนี่ยเนี่ย เออ
เป็นคนดีเนี่ยอยู่ไปแล้วมันลำบากก็หัดแรงน้ำใจบ้างสิคะ
เอางี้เจ๊
ฮะ
กูว่าเรื่องนี้นะเว้ยให้คนดีมันอยู่เฉยๆไปปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนชั่วจัดการเองดีกว่า
ใช่ใช่ใช่งั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่มึงกับอีตั้มเลยเพราะว่ากูเป็นคนดีกูควรต้องอยู่เฉยๆ
โอเค
โอ้จ้าอีคนดี